สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ป้ารินนะ คนเก่าคนเดิมมาแล้วเนาะจ้ะป้ารินคนเก่าคนเดิมมาแล้วมื่อนี้ป้ารินพามานาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเออ ไปไถนาเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินฝาก ช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปของป้ารินเด้อจ้ะ ลุงพอป้าริน channel เนาะค่ะเนาะฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะทุ่งนาจ้ะ นี่ค่ะ นาเนาะค่ะเนาะ นาค่ะมาไถนาค่ะมาไถนาเมื่อนี้ พามาชม บรรยากาศ วิวทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ อู้เห็นบ่ค่ะ เพิ่นกำลังอั่น หว่านป่าค่ะเพิ่นหว่านป่าอยู่พุ่นนะ ค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็ไถแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่นาเพิ่นค่ะ นาเพิ่นไถ ไว้แล้ว ไถไว้แล้วก็ลา คาดแล้วก็หว่านเขาเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็คือ ตรงที่บ่ทันได้ไถเนี่ยค่ะตรงบ่ทันได้ไถนี่ก็คือ นาเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ทุ่งค่ะ บรินพามา ชมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ตรงพื้นที่นี่แหละค่ะนาเนี่ย บ่ทันได้ ไถ ตอนนี้ก็คือกำลังสิไถเนาะค่ะเนาะ ลาน มาไถค่ะ ไถไว้แล้วก็สิได้เฮ็ด นาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเป็นยังซี่เหรอค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เสียงนกเสียงฮ้องเจ๊กเจ๊กเจ๊กเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะนั่นก็ สระน้ำเนาะค่ะ เพิ่น ใส่แยงค่ะตรงนั้นเพิ่นใส่แยงอยู่แล้วค่ะเนาะ ลิ้นกับไทยให้เบิ่งค่ะ นกด้วยค่ะนะ นกเอียงมั้งเนี่ยค่ะปริ้นก็บ่รู้จักจากนกเอียงห้องจิ๊บจิ๊บ พูน มันสูบน้ำเนาะค่ะตรงขึ้นสูบน้ำใส่นะ บรรยากาศ ทุ่งนาค่ะ นกห้องจิ๊บจอกจิ๊บจอกอยู่นะคะ พูดอยู่ไกลๆพอค่ะ ไถนะหลานไถนะ ปลาหกหลายค่ะมันหก ตรงพูนเนาะค่ะตรงตรงพูนเพิ่นก็ ตัดหญ้าค่ะเพิ่นเพิ่นก็สูบน้ำเนาะค่ะเนาะสูบน้ำใส่นา บรรยากาศดีดีค่ะ นี่ อากาศฝนตกนะจ๊ะเนาะ โอ้ฝนกำลังที่ตกมาแล้วค่ะมา มาไถนะ ฝนก็มาแล้วค่ะฝน มาไทยบรรยากาศ ให้เบิ่งค่ะ น้ำเนาะค่ะเนาะ บ้านเขา บรรยากาศ บรรยากาศฝนค่ะ ฝน ตกมาแล้ว มาหลายๆ สวัสดีค่ะสวัสดีกินข้าวอยู่กลางทุ่งนาเด้อค่ะเด้ออืม กินข้าว
สวัสดีครับ กินข้าวข้าวผัด
<laughs> เออข้าวผัดหมูอืม
ไข่ดาว
แกข้าวผัดหมูไข่ดาวโอ้พากันมากินเด้อค่ะมากิน มานาค่ะ มาไถนากันแล้วก็
กำลังล้มเลย
กินข้าวถึงฝนก็ดิดตกมาแล้วเนี่ยจ้ะอืม อืม เบิ่งบรรยากาศแต่ฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มอยู่เนี่ยค่ะ อืม ละ ชีวิต น้ำให้น้ำนาค่ะ
นี่ด้วยนั่นดี
ปรินมานาเด้อจ้ะ มานากินข้าวอยู่กับนา
เฮ็ดไปให้ลีโอเบิ่ง
บรรยากาศ <laughs> เท่านี้เด้อค่ะมื้อนี้เดี๋ยวค่อยพนพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ